มาซีเจมฟอร์เรสค่ะพีคาซีเจมฟอร์เรสเจ้าข่าวขวัญบีนเคฟอร์เรสค่ะบ mm ีบ hmm. ีนเคฟอร์เรสค่ะก่อนบีนเคฟอร์เรสค่ะมินมินบีนเคฟอร์เรสค่ะเจนิสบีนเคฟอร์เรสค่ะบิวซีเจมฟอร์เรสค่ะเคลาซีเจมฟอร์เรสค่ะบีบีนเคฟอร์เรสค่ะจีจีบีนเคฟอร์เรสค่ะออนบีนเคฟอร์เรสค่ะเชอร์ปรางบินเคฟอร์เรสค่ะนายูบีนเคฟอร์เรสค่ะปัดบินเคฟอร์เรสค่ะ สวัสดีพี่ๆสื่อมวน,นทุกคนนะคะตอนนี้เราได้ปล่อยซิงเกิลใหม่นะคะเป็นเพลงหลักในบัมที่3านะคะชื่อเพลงว่าว a ตั a People นะคะชื่อไทยคือพัวรรเซ่ค่ะแล้ว<อ>ก็ได้ปล่อยเอ็มบีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอ็มบีเราก็เกี่ยวกับดาวแมวอวกาศค่ะเห <laughs> มือนกับว่ากวนๆนะคะาาม,มาในลุคใหม่ค่ะ <laughs> ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาพัวเรเไปพ,พร้อมๆกันกับเพลงเพลงนี้นะคะก็รับชมเอ็มบีได้ทาง YouTube แล้วก็ออนไลน์สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยค่ะถ้าเต้นเนี่ยก็สามารถเต<อ>้นมาให้พวกเราดูได้ในใ<ช>ทิกติอก์เลยนะคะ อย่างนี้อย่างนีตามกันด้ค่ะค่าความพิเศษของอัลบั้มที่3นี้นะคะมาจากจังเก้ t ทัวนาเมนต2020หรือว่าการปฟนิชุมั่นเองค่ะซึ่งผู้ชนะก็จะได้รับตําแหน่งจังเก้นควีนแล้วก็ได้รับหน้าที่ในการเป็นเซนเตอร์ของเพลงนี้ด้วยนั่นก็คือพีจีจีนั่นเองค่ะแล้วก็ในครั้งนี้นะคะวงน้องสาวอย่างพวกเราสีเจมโบเดก็ได้รับโอกาสในการเป็นเซมบัสส์ของเพลงนี้ด้วยค่ะและสามารถรับ พวกเราทั้ง16คนและสามารถเต้นตามหวกเราได้ที่ b o r a t a p e o p l e t s หรือ h u ราเซ่กันเยอะๆนะคะค่ะในช่วงวัมพโธนะคะพวกเราก็ขอฝากทุกคนไปดู MV เพลง b o r a t a p e o p l e กันเยอะด้วยนะคะแล้วก็ขอฝากพี่สื่อหมวโชนทุกท่านด้วยค่ะได้นะคะ